สวัสดีครับ ผมนี่เป็นเกมเจ็ดสิบหกนะครับ ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ ภารกิจของเราคือการลงเหมืองอีกแล้ว ลงเหมืองอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะ เพราะว่าหนึ่งผมต้องการล่าแต้มนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้อง craft torch เพิ่มก่อน ประเด็นก็คือว่า อ่า ไอ้นี่กูหมดแล้วนะครับ <laughs> pickaxe กู <laughs> อีเวนเอ้ย เฮ้ย ผมว่าเอาควรจะเอาดินไปด้วยนะ ถาดไม่ต้อง อืม เอาเหล็กมา ผมจะทำการ craft ครับ อ่า pickaxe เพิ่มนะครับ หนึ่ง สอง พอ แค่นี้แหละ เอา pickaxe สำรองมานี่ ไอ้ก้นหอยเก็บไป อยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวดูก่อน ดูเวลาก่อน ถ้า โอ้ย มันจะมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวรอตอนเช้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตัดให้ครับ โอเคครับ เช้าแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปกันเลย เสียงอะไรวะ แม่งพอได้ยินเสียงนี้แล้วกูเริ่มกลัวนะเนี่ย หวังว่าคงไม่มีใครมายุ่งนานแล้วนะ โอเคไป ลงเหมืองสักหน่อยนะครับวันนี้ เสียงดังพอไหมครับ โอเคครับ ผมก็ใส่หูฟังนะ มันจะได้บันทึกเสียงผมได้ดีขึ้น โอเค ไปทางนี้แล้วกัน ขึ้นบนหรือลงล่างดี ด้านล่างผมเหมือนผมได้ยินเสียงน้ำนะ โอ้โห แล้วอ้ายสิลงไปจังไดวะ โอเคทางนี้แล้วกัน ค่อยๆลงไปครับ ข้างหน้ามีน้ำผ่าน เดี๋ยวผมก่อนผมขุดเหล็กตรงนี้ก่อน เฮ้ย ข้างล่างทำไมมันมีนั่นด้วยวะ ว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอ้แต่ว่าเหล็กตรงนี้เยอะมาก ผมขออนุญาตไปหยุดน้ำก่อนนะครับ เอ้ย ผมต้องหยุดน้ำให้ได้นะครับ โอเค ไปทางนี้แล้วกัน ผมต้องการสำรวจเส้นทางนิดนึงนะครับ อย่าบอกนะว่าข้างล่างมันคือ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเหมืองแบบนี้ด้วยเนี่ย ว้าว โห ว้า โอเค ขุดก่อนนะครับ ขุดเท่าที่เจอก่อนนะฮะ มันผมได้ยินเสียงลาวาแถวนี้นะ เออเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงลาวา ค่อนข้างกว้างนะเหมืองนี้ เจอเหล็กแล้ว ขุดเลย เหมือนมีพวก อ่า วิลเลจเจอร์มาขุดไว้แล้วนะเนี่ย ผมว่าใช่นะครับ อ่า กูจะหลงทางไหมเนี่ย ทำไมทางมันซับซ้อนจังวะ ต้องระวังใยแมงมุมให้ดีนะครับ โอเค หยุดน้ำ วันนี้เราจะอยู่ในนี่สัก พักเนาะ อืม ทางนี้มีอะไรไหมอ่ะ อืด นี่แน่ หยุดน้ำ ทางนี้ไม่มีอะไร โอเค ออก โอ้ นี่เราไม่ได้มาสำรวจเมืองแบบนี้นานละ ทางนี้ไม่มีอะไร ทางนี้ล่ะ อ่า เจอเหล็กแล้วครับ ตรงนี้ขุดระวังนะฮะ ผมขอเตรียมอุปกรณ์รับมือก่อน โอ้ยโอ้ยเอ้ยเหี้ยติดยาแมงมุม โอเค แล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ย โอเค ออกนี้ ตันแล้วครับทางนี้ เปลี่ยนทาง ทางนี้ อ้อ เรามาแล้วนะครับ เหลือทางนี้เรายังไม่ได้มา เราจะขึ้นไปยังไงดี หาติดอีก ว้าย ทางนี้สุดแล้ว โอเค ขุดตรงนี้ครับ กลัวไปขุดไปขุดมาเจอลาวาเนี่ยแหละ ไม่ใช่อะไร ผมกลัวตรงนี้นะฮะ อ่า เจออีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะลุยให้หมดนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรครับทางนี้ ยายแมงมุมเยอะมากครับ ต้องระวังนะฮะ พานี้เรามาเที่ยวถ้ำ อ่า เจอแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ฟันใหญ่แมงมุมออกก่อน เพื่อจะได้นั่นได้ เออ จริงๆ กูก็น่าใช้ดาบฟันตั้งแต่แรกเนาะ โอ้ ตรงนี้เหล็กเยอะ กูยังไม่เคยได้ไอ้นี่เลย ไดมอนด์ โอเค อ่า เจออีกจุดหนึ่งแล้วครับ ก็ต้องอุดน้ำไว้ก่อน เผื่อเราต้องไปต่อ อุ๊บชึบ หมดยังหมดแล้วนะ อีหาวางทอชไม่ได้ เราอยู่ Y เท่าไหร่เนี่ย Y สี่สิบใช่ไหม ตรงนี้มีเห็ดด้วยครับ ตรงนี้มาหมดยัง ตอนนี้ผมเริ่มจะหลงทางแล้วนะครับ <laughs> อ๋อ ตรงนี้มาแล้วนะฮะ ฐานเรามีเยอะครับ ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เรามีเหล็กเท่าไหร่ละ สามสิบแปดอัน โอเค ตรงนี้ไม่มี หมดแล้วนี่หว่า งั้นกลับขึ้นดีกว่า เรากลับทางไหนแล้ววะ อีหากูก็จำไม่ได้เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเจอข้างบนครับ ว่าผมเหลืออยู่ทางที่ผมยังไม่ได้ไปนะ เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เมื่อกี้ผมเลี้ยวลงไปทางนี้ใช่ไหม นี่ครับ เหลือทางนี้ที่ผมยังไม่ได้ไป เย้ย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  หาสุด โอเค เหลือเหล็กตรงนี้ เรายังไม่ได้ขุด โอเค อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ต้องขุดให้ได้เยอะที่สุดครับ อ๋อ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ลืมดู ลืมดู โอเค หมดละ ไปเรื่อยๆครับ อึ๊บ อ่า สุดแล้วครับ โอเค พาร์ทนี้ตะลุยเหมืองเต็มที่ฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตขุดถ่านก่อน เผื่อไว้นะครับ นี่ถ้าได้ที่ขุด diamond มันจะดี มันจะดีมากเลยนะเนี่ย มันจะเร็วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหา diamond แล้วแหละ ต่อไปคงจะเป็นทางนี้สินะที่ผมยังไม่ได้ไป ทางนี้ลงไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะ เหล็ก เสียงเหี้ยอะไรวะ อย่าทำงี้ดิ กูกลัว โอ้โอ้ไอเวนอ๋อ ยังเหลือเหล็กอีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ขุดนะครับ โอเคโอ้ ตรงนี้มันก็เชื่อมโยงกันนี่นะ อ๋อ ยังเหลืออีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้มาครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อ่า เจอเหล็กอีกจุดหนึ่งแล้วครับ โอเคฮะ ขุดเลย โอ้ย เยอะครับตรงนี้ เราพลาดโอกาสไปได้ยังไงกันนะครับเจอเหล็กแล้ว แต่ผมได้ยินเสียงลาวาชัดเจนนะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปขุดเหล็กข้างล่างก่อน โอเค พลาดไม่ได้ครับ ต้องขุดให้ได้เยอะที่สุด นี่ part นี้กูลงเหมืองทั้ง part เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เจอลาวาแล้วครับข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกัน ขอขุดเหล็กตรงนี้ก่อน ปัก torch เลย โอ้ เพราะว่าทางมันต้องเชื่อมกันแน่เลยครับเนี่ย นะฮะ อ้าว ผมเจอไอ้นี่ครับผม อ่า เลสโตนนะฮะ และข้างไกลๆตรงนู้นก็มีเหล็ก แต่ทางนี้ต้องไปอย่างระมัดระวังนะครับ โอ้โห เสียวแล้วฮะตอนนี้ ผมจะค่อยๆไปขุดเหล็กนะฮะ ค่อยๆขยับไป ผมต้องดักทางลาวาใช่ไหมเนี่ย เสียงมันน่ากลัวน่ากลัว โอ้โห เล่นงี้ดิกูกลัว บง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 เลย ค่อยๆไปครับ อย่างระมัดระวัง เดี๋ยวตกลาวาตาย เสียงมันน่ากลัวนะ อุ้ย หืม เกือบหล่นลาวาแล้ว เกือบพลาดโอกาสนะฮะ ผมต้องเอาบล็อกอะไรมาใส่กันไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย กลัวตกลาวามากครับตอนนี้ ขึ้นดีกว่า ไม่ปลอดภัยครับข้างล่าง โอเค ค่อยๆขึ้น รู้สึกทางนู้นก็จะมี จะมีเหมือนกันนี่ ใช่ไหม แต่ทางนี้เหมือนไม่น่าจะมีอะไรให้ขุดมั้งนะ งั้นเราก็กลับกันดีกว่า ทาง part นี้เราก็วนเวียนอยู่ในนี้ งั้นเดี๋ยวผมตัดตอนที่ขุดเหล็กเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคครับ กลับขึ้นมาแล้ว ก็สิ่งที่ผมได้ก็ได้กล่องกับเหล็กมาก็ไปได้จากกล่องรถรางนะฮะ ก็ได้รถรางมาฟรีๆคันหนึ่ง โอเค แจ่มเป็ดครับผม เดี๋ยวตอนตัดตอนถึงบ้าน โอเคครับ ข้าวเราก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านกันก่อน เล่นอย่างนี้นี่ผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลย แต่ผมยังไม่ได้ข้ามเขาไปเลยนะว่าด้านบนภูเขามันจะมีอะไรนะครับ ได้เหล็กมาสี่อันนะครับ ได้นี่มาเพิ่มด้วย ได้หินชนิดนี้มา ได้ไม้มา อ๋อไม้คงจะเป็นไอ้นั่นอยู่แล้ว ได้รางรถไฟมา ห้า อันนะฮะ ได้ถังมา ได้เลสโตนมานะครับ รถรางเก็บ ได้แยงมุมมาจากการฟันมันนะฮะ ได้กล่องก็เก็บไว้ก่อน เผาเหล็กเลยนะครับ โอเค นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ part นี้เรากลับเราลองข้ามภูเขาไปดูไหมว่าผมไม่รู้ว่าข้างบนเขามันจะมีอะไรนะ ผมจะพยายามข้ามไปนะครับ ฮึบ ฮึบ จะลองดูว่าข้ามเนินเขาที่เป็นบ้านของเราไปเนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนกูเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ โอเค โอ้ย ฮึบ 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 อาจารย์กระโยกกระโดด ฮึบ ชึบ ฮึบ อ๋อ ข้างบนก็จะเป็นเนินเขานะฮะ เรามองไปข้างล่างไกลๆดิจะมีอะไรไหม แม่ตรงนี้ผมชวนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆอะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแม่น้ำอยู่ไกลๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับไปบ้านหลังเก่าสักหน่อยนะฮะ ไปเยี่ยมเยียน ไปดูซิว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ โอเค เราปล่อยเหล็กเราไว้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆกระโดดลงครับ อ๋อ เออ เออ โอเค เราปล่อยให้เหล็กที่เราเผาไว้ไว้ตรงนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเก็บหินกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านกัน บ้านหลังเก่ากันครับ ปล่อยให้เหล็กมันเผาไป โอเค เราเดินทางกันดีกว่าครับ อุปกรณ์ โอเค พอมีอยู่ ระหว่างทางก็จะล่าสัตว์ไปด้วยเนาะ เพื่อเก็บเสบียง นี่แน่ โอเค เอาไอ้นี่กลับไปบ้านหลัง เล่นแม่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม อืม เมื่อกี้เหมือนผมได้ทองมาอันนึง โอ้โห สองอันเลยเหรอ เออ แล้วผมมี Golden Apple นี่ เมื่อกี้ Golden Apple ผมก็ได้มาจากการที่ไปลงเหมืองนี่แหละ ได้มานะครับเมื่อกี้ ระหว่างทางเราก็จะล่าสัตว์ไปด้วยนะครับ โอเค เราก็จะ เอ้ย เอ้ย กระต่าย ทำไมมันไปอย่างนี้ นี่แน่ ไม่ได้อะไรมา ปกติมันจะมีเนื้อกระต่ายนะฮะ โอเค เรากลับไปบ้านหลังเก่ากันครับ อย่าโดนกระบองเพชร อย่าโดน โอเค เขาว่าตีต้นนี้เราจะได้ตัวนี้มานะ ไม่ได้ เพราะปกติมันจะได้ไง อืม เออ อันนี้ได้เนื้อเว้ย อืม นี่แน่ นี่แน่ คราวนี้เราแม่นขึ้นนะ ฟันโดนเลย โอ้ ก็ไม่เงียบแบบนี้นะ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ทำไมที่คราวนี้ระฆังเสียงมันดังแปลกๆวะ เดี๋ยว พรุ่งนี้มีอะไรให้แลกไหม อ๋อ คงไม่มีมั้ง เอ๊ะ ดูวันดีพวกชาวบ้าน เอ็น พี ซี อย่าหนีกูดิ ตรงนี้ แครอท ว้า ไม่พอ ช่างมัน นี่ตัวอะไรวะเนี่ย หนูเหรอ หนูใช่ไหม หนูใช่ไหม เฮ้ย ฟันไม่โดน หืม อ๋อ หนู เห็นหนูนึกถึงโดราเอมอนนะครับ ที่กลัวหนู โอเค เอ๊ะ บ้านเราพอไม่ได้กลับมานานนี่มันเป็นยังไงบ้าง เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงเราเหยียบบล็อกไอ้นี่นะฮะ แต่ทำไมหลอดอาหารมาลดไว้ไว ปึ๊บ โอเค โอ้ย มันจะเย็นแล้ว เรารีบกลับไปนอนบ้านหลังเก่ากัน ใกล้ถึงอ่ะ อ่า เห็นบ้านหลัง เห็นหมู่บ้านนั้นแล้วนะครับ ล่าหมูก่อน เสียงอะไร มันได้ยินเสียงสเกลิตันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ กลับมาถึงหมู่บ้านหลังเดิมแล้ว แวะล่าสัตว์หน่อยนะฮะ ว่าไปนี่ แวะมาเยี่ยมเยียนสักหน่อยนะ ไม่ได้ ไม่ได้มาสักพักแล้ว นะ อืม ว่าไปนี่ผมก็เพิ่งไปในที่ที่สองเองนะ ไอ้จำตอนซีซั่นสามได้ไหม ที่ผมวิ่งอยู่ซะยาวเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดอันนั้นนี่ผมไป เสียงอะไรวะ รู้สึกผมจะไปสามหมู่บ้านเลยมั้ง นี่แน่ โอ้ย มันจะเย็นละ รีบๆกลับ เราต้องไปทำให้วัวกับแพะ เอ้ย แกะเสเดมาคอมกันอีกนะฮะ เสียเวลาจริงๆ โอ้โห โอ้โห แม่งล้อมบ้านกูเลยจ้า เดี๋ยวกูต้องไปจัดการก่อน ไปเล่นแม่งให้หมดเลย ว่าไปกูไม่ได้มานานเนี่ยแม่ง บ้านกูนี่แบบนี่ไปเยอะเลยนะฮะ เปลี่ยนไปเยอะ นี่ก็ซอมบี้นะฮะ เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับเมื่อกี้มือลั่นครับตกใจ Enderman ผมฆ่ามันไปแล้วแหละเมื่อกี้ มือลั่นครับผม กดผิดเลยเมื่อกี้เสียสตินะ เมื่อกี้เผลอไปมองหน้ามันโดยไม่ได้ตั้งใจไง มันคงไปแล้วแหละเพราะเช้าแล้วนะ โอเค อันนี้เราไม่ได้เผาอะไรไว้ใช่ไหม โอเค ทำไมเหมือนวัวแกะมันลดจำนวนลง เอ๊ะ หรือว่าเราคิดไปเอง แต่ข้าวเรายังโตไม่หมดเลยนี่หว่า อ๋อ ผมได้ทองมา เราต้องเอามาเก็บไว้ในนี้ นะครับ เดี๋ยวผมย่างปลาสักหน่อย โอ้คิดถึงวันเก่าๆ ย่างเนื้อสัตว์สักหน่อยนะฮะ มันย่างได้ใช่ไหม โอเค นะฮะ ตกใจครับ Enderman เมื่อกี้ผมเลยไปกดพลาดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย่างเนื้อสักหน่อย โอเค เราได้ ได้ปลามานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแลเด็กๆกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยว เอ๊ะ เราไม่ได้เก็บไอ้นี่ไว้เหรอเนี่ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันสักหน่อย <laughs> ตกใจ โอเค ให้น้องๆเขาได้กินอาหารกันสักหน่อย ตาลายเนี่ยว่าอันไหนโตยังไม่โต อ๋อ โอเค โตแล้ว เดี๋ยวว่าจะกลับมาทำฟาร์มไก่สักหน่อย ผมจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ ผมจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ เพื่อจะทำฟาร์มไก่เนาะ แต่ไก่กูหายหมดแล้ว เพราะว่ากูฆ่าทิ้งหมดเลยไก่อะ ไม่ค่อยมีโผล่มาให้เรานั่นสักเท่าไหร่นะ สวัสดี มา โอ้โห โอเค เก็บเวลครับ โอเค เรียบร้อยครับ แต่ไก่แถวเนี้ยมันคงหายากเพราะผมฆ่าไก่เยอะนะ ก็ <laughs> เอออาจจะไม่มีไก่ ให้เราได้เลี้ยงเท่าไหร่นะ เพราะเราฆ่ามันเยอะไง ประเด็น เดี๋ยวสำรวจดูแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อจะมีไก่หลงเหลืออยู่บ้าง ไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ขออภัยนะ ไม่สามารถเลี้ยงไก่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อน แล้วก็จบ part นี้กันดีกว่านะ ขอไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ผมจะคลิปผมจะราวๆสามสิบนาทีแล้วครับ ไม่ต้องห่วงอะ ผมจะไม่ให้ยาวเกินไปอะ สามสิบนาทีของเกม Minecraft เฮ้ย เดี๋ยว ช่างแม่งค่อยฆ่ามันนะ โอเคครับ วันนี้เวลาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ